สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้ปักกิ่งนะคะ วันนี้สะใภ้จีนก็จะมาเมาท์มอยนะ เออแชร์วิธีการอยู่ร่วมกันกับสามีที่ติดบุหรี่อ่ะ เออนะคะ ใครที่โชคดีได้สามีจีนที่ไม่สูบบุหรี่นี่เออว่าโชคดีมากเลยนะ รอดตัวไปนะคะ แต่ว่า ในเมื่อในเมื่อนะคะ มันเป็นข้อเสียของสามีเราเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะเอาจริงออยไม่เคยขอให้เขาเลิกเลยนะ เคยชวนเคยชวนตอนที่จะมีลูกด้วยกันนะคะเอ่อแต่ว่าเขาทำไม่สำเร็จ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้อะไรนะคะ เอาอันอันนี้ก่อนเอาของส่วนตัวของออยก่อนนะคะ เออคืออย่างนี้ เอ่อสามีออยเป็นคนที่สูบบุหรี่มาก่อนที่จะรู้จักกัน ก่อนจะเจอกันเขาก็สูบบุหรี่กันมา มา มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ อืม นะคะ เขาจะสูบมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงเราไม่ไปเท้าความเดิมนะ เอาเป็นว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอเขาเขาก็สูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะ เอ่อ ถามว่าเรา มายไหมกับเรื่องผู้ชายสูบบุหรี่อะจริงๆถ้าไม่สูบก็ได้อะแต่ถ้าสูบก็ไม่เป็นไรนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของออยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าออยก็เคยลองเหมือนกันนะ เออ มันทำให้เรารู้เลยอะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเราก็อยากรู้อยากลอง ยอมรับเลยว่า เออ ก็เคยลองอะ เราก็รู้ไงว่า อ๋อ มันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง ตอนที่สูบบุหรี่มันจะรู้สึกแบบมึนๆไว้แก เออ มึนๆ งงๆ ทำอะไรก็จะแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะนึกออกปะทำอะไรก็แบบทำไปเลย ทำอะไรก็ทำไปแบบมึนๆ งงๆอะอันนี้คือคนที่สูบใหม่ๆนะ แต่ออยไม่รู้ว่าคนที่ติดแล้วอะไออาการแบบเนี้ย อันนี้ความคิดเห็นความคิดคิดที่คิดเอาเองนะคะ ออยไม่ได้ติดนะ แต่ว่าเคยลองแค่เคยลอง แต่แบบไม่ถึงกับขนาดติดนะคะ ออยก็เลยคิดว่าคนที่สูบบุหรี่จนถึงขั้นที่ติดแล้วอะ มันจะทำให้ มีอาการแบบเนี้ยอยู่ในตัวตลอด จนทำให้ ทำอะไรต่างๆได้ หรือเปล่านะคะ เออ อันนี้ใครที่มีข้อมูล ใครที่มีประสบการณ์ตรงยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ เอ่อ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ เออ เพราะว่าออยแค่ลองไง พอลองแล้วเนี่ย ก็แค่รู้ไงว่า อ๋อ มันจะมึนๆงงๆนะ คล้ายๆเมาอ่ะ เออ คล้ายๆเมา เมาเบาๆอ่ะ ไม่ได้ถึงกับขนาดกินเหล้าแล้วเมาขนาดนั้นนะคะ ก็คือแบบเมาเมามึนๆเมาบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาทำอะไรมันจะแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้อง เอ่อ จดจ่ออะไรมาก คือทำก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ออยก็ไม่รู้นะว่าคนที่ติดแล้วก็จะมีอาการแบบไหนนะคะ แต่ว่าแฟนออยติดบุหรี่นะคะ อืม ออยก็เลยพอที่จะเข้าใจแฟนได้ว่า โอเค เขา ถ้าเขาขาดมันก็จะไม่มีอารมณ์แบบนี้ไง ไม่มีอาการมึนๆงงๆ อาการแบบอยู่ในภวังค์แล้วแบบฉันจะทำอะไรแบบสบายใจได้อะออยคิดว่าเป็นอาการแบบนี้ ออยก็เลยเข้าใจเขาเวลาเขาติดบุหรี่แล้วหาบุหรี่สูบไม่ได้อะเออ อันนี้ออยใช้ความเข้าใจเวลาอยู่ด้วยกัน ออยก็เลยไม่ได้ขอร้องให้เขาเลิกบุหรี่ตอนที่คบกันใหม่ๆนะ อืม ทีนี้ เอ่อจนมาถึงช่วงที่ มีลูกด้วยกันตอนที่ยังไม่มีลูกด้วยกันเนี่ย ออยก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการสูบบุหรี่ของเขาอะนะคะเพราะว่าเพราะว่า เขาไม่ได้สูบในบ้านแล้วก็ไม่ได้สูบในรถเอออันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีระเบียบนิดนึงมีระเบียบอยู่นิดนึงถึงแม้ว่าจะติดบุหรี่แต่ว่าสามีออยเขาจะไม่สูบในบ้านแล้วก็ไม่สูบในรถด้วยนะคะเอ่อถ้าถ้าอยู่ที่บ้านก็จะออกไปสูบนอกบ้านเขาก็แบบเป็นประเภทแบบ เอ่อรักความสะอาดอยู่เหมือนกัน <laughs> ประเภทแบบไม่อยากให้กลิ่นบุหรี่ติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยออยก็เป็นเหมือนกันออยก็ไม่ชอบให้กลิ่นบุหรี่ติดบ้านติดห้องนะคะเอ่อตอนแรกที่ยังไม่มีบ้านอ่ะเราก็อยู่ห้องเช่าเขาก็จะไม่สูบในห้องนะอืมก็จะไปสูบที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาก็คิดว่าเหมือนกันแหละไม่อยากให้กลิ่นบุหรี่มันติดห้องติดบ้านอืมแต่พอมีบ้านแล้วก็ก็เขาก็ไม่มาสูบในบ้านนะคะอันนี้ก็ ถือว่าเขาเขาโอเคอะเราก็ต้องคุยกันอะว่าได้แค่ไหนอะนะคะเออใครที่แบบเออแฟนสูบบุหรี่ในบ้านอะไรเงี้ยเราก็ขอร้องให้เขาแบบเออไปสูบข้างนอกได้ไหมหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นเป็นนิสัยของเขาเองนะคะเป็นนิสัยของแฟนออยเองที่แบบเขาก็รักเขาเขาก็รักบ้านอะ <laughs> เขาไม่อยากให้บ้านแบบมีกลิ่นบุหรี่มีควันบุหรี่อะไรเงี้ยเขาก็จะไปสูบข้างนอกนะคะอืมในรถก็เหมือนกันนี่ก็เป็นคนรักรถเหมือนกันนะไม่อยากให้รถมีกลิ่นบุหรี่ มีกลิ่นลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยังไม่อยากให้มีกลิ่นในรถเลยเออเวลาออยกินลูกชิ้นปิ้งในรถเขาก็แบบจะบ่นๆนะคะแต่ว่า ตัวเองก็ไม่สูบบุหรี่ในรถด้วยไงอืมอันนี้ก็เออดีที่เป็นคนรักรถรักบ้านนะ <laughs> ก็ เออไม่มีปัญหาอะไร คบกันมาระหว่างที่เป็นวัยรุ่นมาก็คบกันมาไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่พยายามมีลูกเออพยายามมีลูกแล้วมีไม่ได้อืมตอนนั้นยังไม่ได้ไปตรวจไงตอนนั้นยังไม่ได้ไปตรวจว่าทำไมเราถึงมีลูกไม่ได้พยายามกันมากี่ปีอะสองปีมั้งเออปล่อยมาสองปีแล้วยังไม่ท้องอะประมาณสองสามปีโหตอนนั้นเรารู้สึกเครียดมากนะคะก็เลยคุยกันว่าเออเธอเธอลองลดบุหรี่ลงไหมเธอลองแบบลดนะขอให้เขาลดบุหรี่ลงไหมฉันก็จะลดเบียร์เหมือนกันก็ตอนนั้นก็ติดเบียร์เหมือนกันนะคะ <laughs> เออฉันก็จะลดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เคยคุยคุยกันอยู่แล้ว เขาก็ตกลงนะ <laughs> เขาตกลงบอกว่าเออเดี๋ยวจะลดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามหาวิธีแต่มันก็ไม่สำเร็จอะเออเขาไม่ได้มี ความจริงจังในการลดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเออออยก็ออยก็เข้าใจไงเข้าใจก็แบบไม่ได้อะไรเออเธอลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเคยที่แบบ ลองอีกครั้งหนึ่งอะตอนที่ท้องแล้วอะอืมนะคะคือสรุป ที่ท้องไม่ได้ที่ไม่มีลูกเนี่ยเพราะว่าออยมีปัญหามีบุตรยากก็คือมีถุงน้ำในรังไข่นะคะอืมก็เลยรักษาด้วยการทำเด็กหลอดแก้วพอวันที่ ไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่ายินดีด้วยค่ะคุณท้องนะคะก็เลยโทรไปบอกแฟนนะคะบอกเราเลิกกันเถอะ <laughs> โทรไปบอกสามีนี่แหละเธอเธอเราเลิกกันเถอะเออจากนี้ไปเราเลิกกันเถอะ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่กันเถอะเออชวนแฟนเลิกนะคะคือเราท้องอ่ะเรา เรา กินเหล้ากินเบียร์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขา มีภรรยาที่ท้องแล้วอะ ไอ้กลิ่นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพคนตั้งครรภ์อะไรด้วยอย่างงี้ใช่ไหมเลิกเลยมันก็ไม่ได้เขาก็บอกว่าเออเขาจะลดลงอืมเขาก็จะลดลงลดค่อยๆลดจนเขาไม่เคยรับปากนะว่าจะเลิกเขาบอกว่าเออค่อยๆลดลงละกันเออเขาพูดแบบนี้นะคะก็ ตอนที่ท้องจนถึงมีลูกเนี่ย ออยก็ถือว่าเขารักษาระยะห่างได้โอเคนะก็คือเขาจะไม่สูบบุหรี่ต่อหน้าเรา เพราะว่าไม่อยากให้กลิ่นมันเข้าเข้าเราได้รับกลิ่นบุหรี่แล้วก็ไม่สูบบุหรี่ต่อหน้าลูกนะคะเออเวลาที่จะสูบบุหรี่ก็ให้ลูกขึ้นรถก่อนให้ลูกให้เมียขึ้นรถก่อน แล้วก็ตัวเองก็ขึ้นทีหลัง <laughs> ไปยืนสูบบุหรี่อยู่นะคะ เออหรือว่า อ่า อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยอืมเขาก็จะไปยืนสูบหน้าบ้านไม่เคยเข้ามาสูบในห้อง เอ่อเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ สูบบุหรี่เฉพาะตอนที่ ไปห้องน้ำอืมนะคะไม่ได้แบบเดินไปสูบบุหรี่ไปไม่ได้ขับรถไปสูบบุหรี่ไปออยก็ถือว่าก็โอเคนะอยู่ในระดับประมาณนี้ก็โอเคส่วนเรื่องติดขนาดไหนเนี่ยอืมเขาสูบสองวันซอง ประมาณนี้นะคะออยคิดว่าคนที่ติดหนักๆกว่านี้วันละซองวันละซองวันละซองเนี่ยอาจจะมีนะคะคนที่สูบไม่เท่านี้ก็อาจจะมีอันนี้ก็แล้วแต่คนนะสะใภ้คนไหนคือสามีสูบบุหรี่หนักขนาดไหนยังไงก็มาแชร์แล้วก็มาเม้าท์มอยกันได้นะเออหนักขนาดนี้แล้วเรามีวิธีจัดการยังไงนะคะเออส่วนตัวออยเนี่ยออยไม่ได้ขอให้เขาเลิกนะแต่ก็ทำประกันชีวิตเอาไว้อะ <laughs> ไม่ใช่เขาเรียกประกันสุขภาพเออนะถ้าไม่เลิกก็โอเคแหละฉันไม่ได้อะไรกับเธอแล้วแต่แบบ หาประกันสุขภาพเอาไว้เนาะเออเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญน่ะถ้าคุณไม่รักษาสุขภาพตัวเองอ่ะฉันก็ไม่ได้แล้วใช่ปะเอออยากจะอยู่กับลูกไปนานๆไหมอะไรเงี้ยพยายามคุยให้เขา ตระหนักตรงนี้ไว้อ่ะเอออยากจะมีชีวิตอยู่กับลูกไปนานๆไหมสงสารปอดแกจังเลยอ่ะเออปอดแกต้องรับควันหนักขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ออยก็จะไม่ไปจู้จี้จ้ำจี้จำไชกับเขานะเออมีโอกาสพูดก็พูดไม่มีเรื่องจะพูดก็ก็ไม่ได้พูดก็ปล่อยเขาสูบไปอะไรเงี้ยแต่ว่าทำประกันสุขภาพทำประกันชีวิตเอาไว้ <laughs> ก็ดีนะคะเออเราก็ทำได้เท่าที่สะใภ้ตัวน้อยๆคนนึงจะทำได้นะคะ พี่ชายเขาสูบหนักกว่านี้อีกโอ้เออเขาก็บอกแหละพี่ชายเขาสูบหนักกว่านี้เราก็กังวลว่าเขาก็จะมีตัวอย่างไงว่าเออเนี่ยพี่ชายเขาก็มีลูกได้เลยสูบบุหรี่หนักกว่านี้ก็มีลูกก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเออเขามีตัวอย่างแบบนี้นะคะแต่ก็ครอบครัวของเขาก็จะมีพ่อกับพี่เขยของเขาที่แบบไม่สูบบุหรี่นะคะอืมก็ คิดว่าก็ยังมีตัวอย่างดีๆใกล้ๆตัวให้ดูอยู่บ้างหวังว่าไม่นานเขาอาจจะเลิกได้ด้วยความคิดตัวเองนะเราเป็นภรรยาเราไม่อยากที่จะแบบเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกันน่ะนึกออกปะเออนะให้เขาคิดว่าเขาจะเลิกเองได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเลิกนะคะอืมเพราะฉะนั้นคู่ไหนที่มีสามีติดบุหรี่อยู่ก็ความคิดเห็นส่วนตัวออยนะอย่าไปพยายามบังคับให้เขาเลิกเลยเออนะอยากสูบก็สูบไปแต่ฉันจะทำประกันสุขภาพประกันชีวิตไว้ให้เธอละกันอะไรประมาณนั้นนะเออก็ มีเรื่องอะไรที่อยากให้มาบอกเล่าเมาท์มอยมาแชร์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะชวนกันคุยได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ออยก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ